อัลติสตัว new เข้าใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นรถงานประวัติศูนย์แท้ย้ำเลยนะว่าตัวนี้เป็นรถงานประวัติศูนย์แท้สภาพเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมบอกเลยว่าตรวจเช็คละเอียดแล้วนะครับรถเดิมไม่มีชนหนักต่อรถหรือจมน้ำเลย ด้านในภายในสว่างสว่างแบบนี้นะครับโฉมสปอร์ตนะครับโครงสร้างเดิมๆแบบนี้หัวนงหัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับสภาพสวยเดิมนะครับเรียกว่าสวยเดิมงามๆเลยนะครับได้นะครับในเรื่องของรถสภาพใหม่ปีสิบเก้าไมล์น้อยมากๆนะครับไมล์หลักหมื่นเท่านั้น หายากมีคันเดียวที่ไมล์หลักหมื่นและได้ตัวโฉมตัว All New ด้วยนะครับคันนี้บอกเลยห้ามพลาดมีโปรรถแรกแจกแถมไปด้วยสำหรับเดือนนี้นะครับสิ้นเดือนนี้ก่อนปีใหม่ใครได้อัลติสสวยสักคันนะครับผมบอกเลยว่าติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ก็สำหรับตัวอัลติสตัวนี้นะครับเป็นตัวโฉมตัว new นะครับเป็นรุ่นพี่ของตัว Minor Change นะครับตัวนี้สวยกว่าช่วงล่างนิ่มกว่า เก็บเสียงดีกว่านะครับและได้ความสวยความหล่อที่เป็นแบบสปอร์ตแบบนี้นะครับปี สิบเก้า ด้วยนะครับได้ปี สิบเก้า นะครับสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายๆ แบบนี้เลยแม็กนะครับเป็นแม็กอ่าเรียกว่าแม็กอลลอยสีบรอนซ์เงินนะครับตัวนี้ เก็บเสียงดีขึ้น ขับง่ายขึ้นนุ่มขึ้นพวงมาลัยเบาขึ้นนะครับแล้วก็เป็นช่วงล่างเรียกว่า ที เอ็น จี เอ ด้วยนะครับมีจุดศูนย์ถ่วงให้ ครบๆแบบนี้นะครับผ่อนอยู่แค่ แปดพันห้าร้อย นะครับต่อเดือนนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ แปดพันห้าร้อย นะครับใครสนใจ add ไลน์มาทักมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับอัลติสคันนี้สภาพสวยแบบนี้นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับกระจังหน้าเป็นตัวสีดำปัดเงานะครับไฟหน้าเนี่ยตัวนี้จะได้เป็นแบบไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับถ้าของรุ่นเก่ารุ่นน้องเป็นรุ่น minor change เนี่ยจะได้เป็นแบบเรียกว่าอ่า multi-reflector นะครับอันนี้สวยกว่าหล่อกว่าน่าใช้กว่านะครับ หลายคนถามหาตามหาอยู่นะครับบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับรถสวยประหยัดน้ำมันแบบนี้นะครับการกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลลิตรนะครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นะสภาพสวยเดิมแบบนี้ และดูเหลี่ยมสังคมนะครับรถสภาพเดิมๆแบบนี้ไมล์หกหมื่นเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าไมล์น้อยนะครับยางนั้นหลอบนะครับยางเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาปีที่แล้วเองนะครับยางปียี่สิบสามใช้ได้อีก สามสี่ ปีเลยนะครับการดูแลสายง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ แม็กขอบสิบหกแม็กสภาพเดิมไม่แตกไม่ร้าวไม่มีรอยขึ้นฟุตบาทล้อหน้าดิสล้อหลังดิสนะครับสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับเหลี่ยมสังคมข้างๆสภาพสวยสภาพเดิมนะกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวในตัวให้พร้อมๆนะครับกระจกนะครับนี่ก็เดิมเช่นกันนะครับกระจกเดิมจากป้ายแดงนะครับฟิล์มลามิน่าติดมาแล้วครบๆเลยนะครับ ภาษีพรบไม่มีขาดต่อให้ครบๆแบบนี้นะครับกรอบกระจกต่างๆได้สภาพเดิมสภาพสวยนะครับสภาพเดิมสภาพสวยนะครับอ่าใครหาอยู่นะไม่ควรพลาดจริงๆนะครับ โครงสร้างสภาพเดิมนะครับสีสันผิวพรรณรถเดิมๆเลยนะครับแผ่นเพจอยู่ครบๆเดือนตุลานะครับแผ่นเพจเดือนตุลาปีสิบเก้านะครับหัวน็อตเดิมสภาพเดิมนี่ตัวหัวถังเดิมๆแบบนี้นะครับเบาะนะครับเป็นสี two-tone นะครับเบาะสี two-tone แบบนี้เลยนะครับสภาพสวยพร้อมใช้นะครับใครหาอยู่นะห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับคอนโซลนะครับเป็นสี two-tone เนาะก็เป็นสีครีมครีมตัดกับสีดำนะครับมีแอร์แบ็กให้ครบๆด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของโครงสร้างนะครับเดิมๆเลยนะครับแกะให้ดูนะครับเป็นตรงเป็นอาร์คสปอตนะครับนี่เดิมๆแบบนี้นะครับ โครงสร้างเดิมไม่นักเดิมนะครับชัดๆคมๆแบบนี้เลยนะครับใครที่หาอยู่นะครับ ติดต่อหาเป้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ มาแกะดูตรวจดูนะครับ เดี๋ยวพาดูด้านท้ายด้านหลังกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับด้านท้ายเนี่ยเป็นไฟท้ายแบบคล้ายๆตาเหี่ยวนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยให้ สอง จุดนะครับอ่าทะเบียนเจ็ดสี่สามศูนย์คันนี้เลยนะครับ ไมล์หกหมื่นโลเท่านั้นนะครับ สภาพสวยเหมือนใหม่นะครับ ฝาท้ายเปิดมาเนี่ยไม่มีเสียงเอสอาร์นะครับ สภาพใหม่ๆกริบๆตะเข็บเม็ดอาร์ครอยต่อโครงสร้างเดิมนะครับนี่สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยเลยนะครับ ขอบเดิมสภาพเดิมนะครับ หัวน็อตต่างๆ ก็เดิมเช่นกันนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้นะครับ สภาพสวยพร้อมใช้นะครับอ่าเดิมๆซีลเดิมนะครับกล้องไม่โฟกัสขออภัยด้วยนะครับสภาพเดิมซีลเดิมแบบนี้นะครับ ไฟท้ายไทคุยโตะของแท้ของเดิมนะครับอ่าแล้วก็ในเรื่องของตัวถังบอดี้โครงสร้างนะครับ เดิมเช่นกันนะ เดิมๆนะครับ ตัวถังเดิมบอดี้เดิมนะครับ แล้วก็ไม่มีรอยชนไม่มีรอยทำอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับนี่ด้านท้ายเดิมแบบนี้นะครับ สวยเหมือนใหม่นะครับ สวยเหมือนใหม่เลยนะครับ ท้ายเดิมนะครับ แล้วก็เป็นรถที่กว้างด้วยนะครับ กว้างนั่งสบายนะครับ ขับง่ายและเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ เป็นรถที่นะครับ เรียกว่าสมรรถนะดีนะครับ ข้อดีอย่างคือการ service ก็ถูกศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับ อะไหล่หาง่ายไม่จุกจิกนะครับ ผมบอกเลยนะ <coughs> อ่ะและเป็นรุ่นแรกที่มีแอร์ด้านหลังให้ สอง จุดด้านหลังนะครับ มีแอร์ด้านหลังให้นะครับ เป็นตัวที่เราแก้ไขเรื่องจุดข้อด้อยของตัว Minor Change มาทั้งหมดเลยนะครับ เบาะหลังนะครับ เรียกว่านั่งได้ สาม คนนะครับ นั่งได้ สาม คนนะครับ แล้วก็มีการปรับเอนนะครับ เพื่อให้นั่งได้สบายๆแบบนี้ไม่ใช่นั่งหลังตรงนะครับ ไม่ได้ตั้งฉากนี่คือเสียงเฉียง สามสิบ องศานะครับทำให้การนั่งเนี่ยนุ่มสบายนะครับนุ่มสบายนะ คอนโซลสีสว่างสว่างเป็นสีขาวเข้มขาวครีมครีมตัดกับพวกหนังสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้ลำโพงสี่ดอกรอบคันสภาพสวยเดิมนะครับสภาพสวยเดิมนะครับอ่าแล้วก็เนี่ยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บให้นะเดี๋ยวเก็บริ้วรอยตรงหูกับผมเยี่ยมให้นะครับ อยากจัดการให้สบายที่มีครบๆนะครับ ด้านในนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับหัวน็อตเดิมเดิมเดิม สภาพเดิมนะครับคราวนี้มาดูกันนะครับ เลขไมล์เนาะไมล์น้อยนะครับ ไมล์น้อยนะครับนี่ไมล์ก็หกหมื่นโลนะครับ ไมล์หกหมื่นสองพันนะครับ แล้วก็สถานะคือกุญแจอยู่ใกล้ๆมันจะขึ้นเขียวๆแบบนี้ แสดงว่าแบบนี้สามารถจะสตาร์ทได้นะครับ เพราะกุญแจอยู่ใกล้นะครับอ่าแต่ถ้ากุญแจอยู่ไกลเห็นไหมครับนี่มันไม่ขึ้นแล้วเห็นไหมแต่พอมาใกล้ปุ๊บนี่เราขึ้นเห็นไหมจะขึ้นเลยเอาไปไกลมันจะหายนะครับ สัญญาณจะหายอ่าแล้วคราวนี้มาสตาร์ทกันนะครับปุ๊บกดสตาร์ทปุ๊บอ่าสตาร์ทแล้วนะครับสตาร์ทแล้วจอติดแล้วนะครับโอเค ไมล์หกหมื่นนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้นะครับ ปรับโหมดต่างๆตรงนี้เลยมีบลูทูธให้ครบแล้วนะครับ เป็นรุ่นที่ปรับแก้นะครับ ของตัวก่อนจะไม่มีบลูทูธให้นะครับ ถ้าเป็นจอฝังของรุ่นก่อนไม่มีบลูทูธให้ แต่ตัวนี้เป็นตัว new นะครับ ปรับมาแล้วทั้งหมดเลย มีบลูทูธให้ มีกล้องบันทึกหน้าให้ครบๆแบบนี้นะครับ กล้องบันทึกหน้าก็มีครบๆพร้อม memory นะครับ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ แอร์เป็นออโต้แล้วนะครับ แล้วก็ความเย็นเนี่ยทำทำความเย็นได้ความร้อนได้นะครับ ถ้าอากาศหนาวนี้ก็ทำเป็นฮีเตอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ตรงนี้เลือกเราได้เลยนะครับ เกียร์เป็น sequential เออเป็นแบบ ขั้นบันไดเนาะอ่ะ ตรงขวาเป็น manual นะครับ เอาเกียร์ไปเลื่อนตรงเลื่อนตรงนะขออภัยนะครับเลื่อนตรงแบบนี้เลยนะครับ พอเข้าเกียร์ถอยปุ๊บก็มีเสียงปี๊บให้ด้วยเห็นไหมครับอ่า traction control ก็มีให้ครบๆนะครับอ่าจอดในห้างนะครับ ก็กดตรงนี้ปุ่มนี้เลยนะครับ ก็ เลื่อนมาที่เกียร์ว่างนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องใส่เบรกมือก็ได้ตรงนี้นะครับ ก็ทำให้คนอื่นที่เขามาจอดนะก็สามารถจะเคลื่อนได้นะครับอ่าคราวนี้เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของหน้าเครื่องกันบ้างนะครับ หน้าเครื่องเป็นยังไงไปดูกันนะครับ คันนี้รถหน่วยงานนะครับ จากซูมิโตโม่อ่ารถมือเดียวนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า สภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องคันตรงคันหน้าเดิมไหมเราไปดูกันเลย <coughs> ฝาหน้าเครื่องสะอาดสะอ้านสวยๆแบบนี้นะครับงามๆนะครับ ก็เหมือนรถใหม่เลยนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบๆนะครับนี่คันตรงคันหน้าฝาเดิมแท้นะครับ ฝาเดิมแท้ไม่มีย้อมนะครับ ซื้อรถกับเป้นะ ผมบอกเลยว่าขายรถเดิมๆไม่มีย้อมนะครับ นี่สภาพสวยสภาพเดิมนี้หัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ สภาพเดิมนะครับ ซีลตัวถังก็เดิมเช่นกันนะครับคันหน้าเดิมนะครับ นี่ลูกทรงสอนอยู่ครบ รอยทรงรอยสีตาปงตาปั๊มไม่จางหายนะครับ ไม่บิดงอตัวลูกไม่เสียนะครับ แสดงว่าคันนี้ไม่เคยประสบอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เครื่องแน่นเครื่องฟิต พันหกร้อย ซีซีนะครับ เครื่องสะอาดใหม่เอี่ยมนะครับ เหมือนได้รถใหม่นะครับ เหมือนได้รถใหม่เลยนะครับ ดูเลยเนี่ยคานตรงคันหน้าเดิมๆหัวกะโหลกเม็ดอาร์คชัดๆทุกเม็ดเลยนะครับ นี่สภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้นะครับ ฝาเดิมสภาพเดิมนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลย ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะครับ อัลติส หนึ่งจุดหก ตัว G ตัว New นะครับ ปี สิบเก้า ไมล์ หกหมื่น โลนะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด สำหรับวันนี้ก็ฝากตัว อัลติส ตัว New ไว้ด้วยนะครับ ห้ามพลาดกับรถหน่วยงานนะครับ น่าใช้กว่ารถบ้านแน่นอน สภาพสวยแบบนี้เดิมๆแบบนี้ ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อตัวรถ ไม่มีย้อมแมวอย่างแน่นอนนะครับ รับประกันให้เลยนะครับ มีรับประกันหลังการขายให้นะครับ ผมบอกเลย แล้วก็มีแถมโดยสมาร์ทให้ด้วย น้ำมันเต็มถังให้ด้วย สนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ วันนี้อย่าลืมนะครับ แอดไลน์มาทางมหาเป้นะ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพนะครับ เป้เพชรยนต์รถมือสองนะครับ ย้ำเลยนะว่าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ จะซื้อ อัลติส คันนึกถึงเป้นะครับ ชำนาญการเรื่องรถมือสองนะครับ ตรวจรถเป็นสกรีนรถลูกค้าได้นะครับ ตรวจรถดูรถได้ ตรวจรถดูรถได้นะครับ ดูรถเป็นนะครับ ทุกจุดทุกนูดูได้เลยว่าเดิมไม่เดิมนะครับ ซื้อขายง่ายตรงไปตรงมา สนใจติดต่อมาได้เลย ซื้อได้ทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดนะครับ ไฟ ไฟแนนซ์บริการวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยต่างจังหวัดอยู่ที่ไหนก็ไปได้นะครับ และบอกเลยมีมีมีบริการก็คืออ่าสามารถจะ fast คืออนุมัติรับรถได้เลยภายในหนึ่งชั่วโมง ก็มีบริการตรงนี้เช่นกัน สนใจติดต่อมา วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ